สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง koawlat I Free Time ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาทำของขวัญกันนะคะ เราจะมาเริ่มจากการต่อเลโก้เค้กก่อนนะคะทุกคน ส่วนเลโก้เค้กเนี่ยสามารถไปซื้อไปตามไปตำกันได้ที่ TikTok ชื่อช่องว่า koawlat I Free Time นะคะ แล้วก็ยังมีของอื่นๆ น่าใช้ น่าช็อป น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ ทั้งของรับประทาน ของเล่น แล้วก็ของใช้ด้วยค่ะ มีของดีๆเพียบเลยค่ะ ขนมก็มีค่ะทุกคน เอาซื้อมาแล้วมานั่งดูช่องkoawlatได้เพลินๆค่ะ อ่าแล้วก็วันนี้นะคะเรามาทำแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ด้วยนะคะ ตอนอัดนี่คือเสียงทุกอย่างชัดกริบค่ะทุกคนสำหรับใครที่เกิดในเดือนนี้นะคะ กรกฎาคมก็สุขสันต์วันเกิดนะคะทุกคน หรือใครก็ตามที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วเป็นวันเกิดหรือเดือนเกิดก็สุขสันต์วันเกิดเช่นกันนะคะ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาก็เป็นวันเกิดกันแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็คือเดือนนี้ก็เป็นวันเกิดเพื่อนของkoawlatด้วยค่ะ วันที่ สาม กรกฎาคมนี้ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็คือทำออกมาเนี่ยของขวัญเนี่ยจะไปให้พี่สาวที่เป็นเพื่อนของkoawlatด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ ปีนี้หรือปีหน้าจะเอาอะไรเป็นของขวัญให้คนสำคัญดีไม่ว่าจะเพื่อนพี่น้องคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้นะคะ ตอนแรกนะคะkoawlatว่าkoawlatจะต่อให้ดูแล้วก็จะแยกเป็นชิ้นๆ แต่คือตอนต่อมันต้องใช้สมาธิมากๆนะคะ แล้วก็กล้องเนี่ยไม่นิ่งด้วยค่ะ หาที่วางกล้องก็ยากค่ะ พอทำไปทำมาก็เลยแบบ อืม ทุกคนดูเอาเองแล้วกันค่ะคือบอกเลยว่าทุลักทุเลมากๆค่ะ แต่เชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ ใช่ คือมันต้องใช้สมาธินิดนึง ถ้าทุกคนไม่รู้ว่าจะให้อะไรนะคะ koawlatบอกเลยว่าการที่เราให้สิ่งที่เราตั้งใจทำหรือประดิษฐ์เนี่ย คนรับนะคะ ก็จะรู้สึกดีและมีความสุขแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำนะคะ เขาก็จะมองเห็นถึงความตั้งใจที่เรามีต่อคนที่เราจะให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคน ทุกๆคนที่ติดตามเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อยู่ด้วยกันไปยาวนานๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนเราตั้งใจทำทุกคลิปออกมาให้ทุกคนดูมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอฝากอย่างหนึ่ง koawlat มี ไอ จี สำหรับไว้ลงเรื่องราวต่างๆของตัวเองเวลาที่koawlatไปไหนหรือว่าวาดรูปด้วยนะคะ ทุกคนสามารถไปติดตามกันได้นะคะที่ ไอ จี Melody koawlat นะคะ แล้วก็ฝากช่อง TikTok น้องด้วย ทอฝันการเล่นค่ะ ชึบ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 มาแล้วเค้กนะคะ แล้วก็ทุกคนเห็นข้างๆไหมคะ เป็นเทียนสามอันเหมือนวันเกิดก็คือวันที่สามนะคะ วันเกิดเพื่อนkoawlatคือวันที่สามก็เลยเป็นเทียนสามเล่มเกี่ยวกันไหม เกี่ยวกันไหม <laughs> เพราะเขาให้เทียนมาสามเล่มค่ะ ของจองพอดีค่ะ แน่ๆๆๆคิดว่าเสร็จแล้วละสิใช่ไหม ยังค่ะ แต่รอดูก่อนว่า ถ้ายังไม่เสร็จเนี่ยจะทำอะไรต่อนะคะ จะบอกว่าจริงๆการได้ต่อเค้กอันเนี้ยเหมือนเราได้ทำเค้กจริงๆเลยนะคะทุกคน แต่ละขั้นตอนอะ จะบอกว่าอันเนี้ยคือก็เลยไม่ได้ต่อเหมือนที่เขาใบที่เขาให้มาเป๊ะๆค่ะ มีการไม่ได้ต่ออันไหนบ้างอะไรบ้าง หรือว่าใส่ความคิดตัวเองลงไปบ้างค่ะ ด้วยความที่มันเป็นงานฝีมืออะ มันไม่จำเป็นต้องเหมือนเป๊ะแบบนั้นนะคะ แล้วก็ใส่ความคิดตัวเองเข้าไปได้ด้วย ตกแต่งได้ด้วยค่ะขอให้ใครที่เกิดเดือนกรกฎาคม มิถุนายน อ่า ใครที่เกิดเดือนมกราคม มีนาคม เอ๊ะ ขอให้ใครที่เกิด มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน แล้วก็ ตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคมนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ ทุกๆคนเลย คิดอย่างไรก็ขอให้สมปรารถนานะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเยอะๆเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นการใช้ของในบ้านมาประยุกต์มาทำ เล็กๆน้อยๆนะคะ ด้วยความที่ว่าเราเป็นนักประดิษฐ์อยู่แล้ว ก็จะมีพวกกระดาษพับดาว กระดาษอันนู้นอันนี้ กรรไกร ดินสอ สีต่างๆ หรือว่า โฟมที่เขาให้มาตอนส่งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีอยู่แล้วนะคะ เป็นของที่แบบ ราคาย่อมเยา แล้วก็เชื่อว่านักศึกษาหลายๆคน ต้องมีติดบ้าน หรือคนที่ชอบประดิษฐ์ก็ต้องมีติดบ้านแน่นอนค่ะ แล้วถ้าใครไม่ได้เป็นสาย ดี ไอ วาย ก็ไม่น่าจะเข้ามาในคลิปนี้เหมือนกันนะคะ ก็น่าจะชอบต่อ ชอบ ดี ไอ วาย กันใช่ไหมเล่า กระดาษถูกใช่ไหม สำหรับใครที่คิดถึงคลิปเล่นเกมของกอลันแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะกอลันหายไปไหนนะ เพราะว่าช่วงนี้กอลันไม่ได้เล่นเกมเลยนะคะ ไปออกไปทำกิจกรรมซะส่วนใหญ่ค่ะ แต่จะพยายามกลับมาถ่ายวอล์กการเล่นเกมหรือว่าการที่ออกไปข้างนอกให้ดูบ่อยกว่านี้นะคะ แล้วก็อาจจะชวนเพื่อนเพื่อนของกอลันนะคะมาถ่ายด้วยค่ะ ใช่ จะพยายาม ถ่ายคลิปนะคะ แปะลงไป มีใครเข้ามาดูคลิปนี้ตอนแบบก่อนนอนอะไรอย่างงี้นะคะ มีไหมแบบเปิดทิ้งไว้อะไรเงี้ย เพราะว่าแบบมีหลายคืนที่แบบกอลัดเองก็แบบนอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ย แล้วก็เลยจะเข้าไปเปิดดูไลฟ์คนนู้นคนนี้ หรือว่าแม้แต่คลิปตัวเองนะคะ ก็เปิดฟัง ฟังไปจนหลับ <laughs> เพราะว่าแบบเป็นหนึ่งในคนที่ต้อง ที่ไม่ชอบแบบไม่ชอบอยู่เงียบๆค่ะ ต้อง ต้องฟังเสียงคนนู้นคนนี้ <laughs> หรือแบบอะไรเงี้ย ถ้าเป็นช่วงที่แบบเหนื่อยไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ อยากอยู่เงียบๆ แต่ถ้าเป็นช่วงจิตใจว้าวุ่นอะไรเงี้ย อยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องมีเสียงไลฟ์ หรือว่าต้องมีเพลงอยู่ในหูอะไรเงี้ยค่ะ มีใครเป็นเหมือนกันไหม คอมเมนต์มาบอกหน่อย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังพับจดหมายเล็กๆอยู่ ที่เลือกเป็นสีเขียวนะคะ เพราะว่าเพื่อนของกอลัดชอบสีเขียวค่ะ มีใครได้ยินเสียงปิดประตูไหม เสียงปิดประตูมาจากบ้านไหนไม่รู้ดังมากเลย ทาดา เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ร้อยเชือกผูกโบเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยไหมไม่รู้ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ทำจากใจค่ะ ใช้เวลาประมาณวันหนึ่งนะคะ <laughs> ถึงไหม ประมาณ ถ้าตั้งใจจริงๆสองชั่วโมงเสร็จค่ะ แต่เพราะว่า เราก็มีอะไรต้องทำหลายอย่างเนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะว่างตอนกลางคืนค่ะ ก็เลย อืม ใช้เวลาประมาณนั่นแหละ สองชั่วโมงเสร็จค่ะ แต่จากการคำนวณนะคะ ถ้าใครแบบว่าชำนาญจริงๆ สามสิบนาทีเสร็จค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน koawlat I free time